ของท่านช่างเอ่อ เอาไว้ค่อยคิดก็แล้วกัน การความช่วยเหลือไหมเอ่ย
อืมเกิด
ว้าว เก้าชิดยก สอง เก้าชิดยกจ้วงแทง
ยังตึง
ไม่บริการเติมเกมผ่านเว็บ Golden เติมเกม แนะนำร้าน Golden เติมเกม เติมเกมราคาประหยัดให้บริการเติมเกมมากมาย ในราคาถูกและเติมเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สโลแกนร้านเติมได้เติมดี เติมไม่มีอั้นเติมถูกปลอดภัย ใช้แค่เลข Open ไอ ดี แอดไลน์ แอด Golden เติมเกม ย้ำต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะ เพื่อนๆที่สนใจติดตามข่าวสารโปรโมชั่นได้ที่ Facebook Golden เติมเกม เติมเกมราคาประหยัด ฝากร้าน Golden เติมเกมกันด้วยนะครับ สปอนเซอร์เข้าแล้วเพื่อนๆอย่าลืมกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอและซื้อของกันเยอะๆนะครับผม สปอนเซอร์จะได้อยู่กับผมยาวๆ สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่าน หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ไอ ดี เกม ROV มาแนะนำ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียงสามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี ที่หน้าเพจ เพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขาย ไอ ดี เกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ไอ ดี ROV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อน ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมานำเสนอได้ที่เพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เพจเดียวกับ ที พี เจ็ด เพจที่สาขาสองนะครับผม โอเคครับ พี่จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปเด้อ ก็สวัสดีครับ อยู่ผมหนุ่มนายชายโสด อายุยี่สิบเก้าวันนี้นะวันนี้ก็ Final of the Jack เรียวมะเนาะเรียกกันมาสองคนนะครับผม
อย่าทำให้เสียบรรยากาศสิที่รัก
มากับนิวฮีนะครับผม
ยังมันกูอยากเหรอ อืมจริงถ้าลองมาเป็นแค่เนี่ยไม่ได้ตัดจริง ไหวอะไรเงี้ยเหนื่อยวะ
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายจริง
กูว่านานมึงว่ะไอ้เหี้ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มึงจะทำแข็งยังใจที่มึงจะทำตามโค้ดจริง
ๆสอง
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เดี๋ยวตีมังกรเล็กล่อเรียวมาก่อนนะ ให้นิวเอา first blood นะครับผม
ขอให้โชคเข้าข้าง
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ไม่มีแบบ
นิวเอานิว
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกัน
เอ อ
อะไรเนี่ย
นะ
มาเข้าฟ้านะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โดนลัดเลย คุยนิว
ไหวป่ะเพื่อนโทษทีว่ะ
เก้าชิดยกจ้วงแทง
โทษทีเพื่อนโทษทีผมว่าจะโคตรนะ
มันแพ้ระยะนะตัวเรียวมาแอบเป็นระยะไกลอยู่นะ
สวยมาก
เป็น fighter แอบเป็นตัวที่ระยะไกลอยู่นะเรียวมะนะครับผม
เรียกมาแม่งเล่นเชิงไอ้สัส
ใช่นิวเพื่อนไม่ได้เชิงว่ะ
ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช่าง
งั้นแน
เอาไว้ค่อ่ยคิดก็แล้ว
อยากจะตอบใช่ไหมล่ะหืมมึงไปไหน เขิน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 ส่งสติ๊กเกอร์ไปแล้วผมเขิน อยู่เกี่ยวไปในเรียวเรียวมาถือว่าเรารู้กันสองคนนะช็อตเมื่อกี้เรารู้สองคน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อย่าบอกใครนะเว้ย วายเขา อายเขาไม่ลูก
An enemy has been defeated.
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
มึงยาวใช่ปะ ลองสิกับเพื่อน ขอกู้หน้าหน่อย ขอกู้หน้าหน่อยละกัน มึงเกินไปแล้วนะเพื่อนไอเรียวมาเนี่ย
รีเลือดแป๊บนะ
อย่าทำให้เสียบรรยากาศสิ
อ่าเดินมาอีกนิดนึงอ่าเคตาย มึงไปไหน มึงไปไหนหมดเหลือฟิกใช่ไหมเหลือฟิกใช่ไหมกูส่งเพื่อนกลับบ้านไป
ไม่รู้เป็นบอลทาง
ร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
แต่ลองไม่ได้
ได้ครับผม
เอาไปเลยดีกว่า
เดี๋ยวเหลือคีบไว้ชิงนะแป๊บนึงโดน เอ้ายืนยืนเหรอแอกเหรอแอกเหรอ
You have defeated an enemy.
หัวหมดกูนุ่น มึง
เอ้าปัดโทเร็วมาเพื่อนเดินมาอย่างนี้ก็โดนเลยครับมึงไปไหนแล้วกูฟิกไงโดนไงแล้วโดนไงไป
เจิด
ร้อยเจ็ดสิบห้าบาท สำหรับเดียวมาของเรานะครับผม
อายุสู้นะเพื่อนเอาอายุสู้นะผมมาแล้ว อันตีเราใช่ไหมคืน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 ด่วน
An enemy has been defeated. Double kill.
กล่องครับ ไอ้ดิเตอร์มันอยู่ตอนนี้แหละผมไม่กลับนะ
เห็นหรือเปล่าเรือมา ไม่น่าเห็นมั้งเราก็ยึดพุ่มตั้งนานแล้วนะเนี่ย
ความสัมพันธ์
มันจะเห็นปะไม่เดินมาเลยอ่ะ อ้าวโดนนะอ้าวโดนนะโดนนะโดนนะมึงไปไหน แก้เขินหน่อยขอแก้เขินหน่อยต้นเกมเขิน
ติดตามอยู่
เอาไหมหยานน้องรักเอาเปล่า เอาเปล่า เอาเปล่าขาป้อมเลยจังหวะเนี้ยมึงไปไหนป้อมคนเดียวเนี่ยมึงไปไหน
โอ้
แล้วกูไม่รอด
โอ้มาหน่อยเหี้ยเอ้ยมันก็เอา
แล้วกูไม่รอดแน่นอนเอ้ย
มันจะดู
กูมาแล้วเพื่อนดิวเพื่อนใครทำมึง อืมเดี๋ยวมาเหรอดอกมาชิดไปดิ
ปล่อยไม่ไหวแล้ว
ตายสองร้อยบาทได้ครับผม โอ้ไม่ถึงเพื่อน และกูโดนพลังขึ้นเต่าเอ๊บไม่ตายมีดาบฟ้าไอ้น้อง มีดาบฟ้าไอ้น้อง
เก็บสามสยองขวัญไป
ยากบอกเลยตัวเรนจะเอาพี่อะยาก
An ally has been
พยายามทุกคนเลยวะ
เองต้องไปฝึกวิชามาก่อนที่จะเอาพี่อะน้อง
อ่าเอลซุกแล้วซีซี
จะเอาพี่อะน้องข้ามรุ่นมันเร็วไปสิบปีตุเลนน้อง
ทำไมเราหนังเราตาพี่แกน้องชาย เอาพี่เที่ยวอู้ยใครอยู่นี่
เอาเฮ้ยเฮ้ยเออ
Defeated.
มาดวลกับ
เออดอกว่าวโจกูตายกูตายไปเนี่ยกูตายไปเนี่ยอ้าขอบคุณครับยูเอที่ผลักออกเออใบเดียวบะใบ ใบ เออ กูแตกอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยเต็มพุ่มเลย
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
เอ้ย
เดี๋ยวมามันมันมันเดี๋ยว
มึงแปลกๆนะแปลกๆนะเร็วมะ แปลกๆนะเออ โอเคคุ้มแรกๆไป กูใส่ไงแล้วกูใส่ไง
กูมากูมากูมา
กูใส่อยู่กูใส่อยู่เพื่อน
เอาชุดนายกูขอชุด
กูใส่อยู่
ยกจ้วง
อืม โอ้ไปแล้วเด้อเพื่อนไปแล้วเด้อไปแล้วเด้อหมดหมด หมด กูเนี่ยหมด
จบได้
จบได้หรอไม่ได้คลิปมีตัวเดียวเองไม่ได้จบไม่ได้
แต่ทำไม ได้ได้ปืนนะ
จบไม่ได้
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
ไม่ไม่ได้แล้วเพื่อน ถอย
เอลสูงแรงจัง
โอ้ยเหี้ยเอ้ยโคตรว่ะแรงไปว่ะ
เอลสูงมันเป็นที่
ต้องการว่ะ
เก้า ยกจ้วงแทง
เอ้า
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวาย
มึงมามึงมาโซนมึงมี damage มึงมึงมาหลิง
มันมันล็อกเองอะดูดิเวลาเราลำอะแล้วมันต่อยมันมันมันยังไงอะโดน ulti ulti มันโดนเองนะครับผม
อันนี้ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่
แปลกๆละไม่แปลก
มันรู้ไอ้เหี้ยเรียวมาเนี่ยมันรู้ ปืนแม็กมึง อยู่โซนเรียวมาเนี่ย
เดมาแข้งแบบเหรอใช่เหรอ
ไม่รู้
ใช่มันใช่เหรอไม่ใช่นะ
ตายเพื่อน ไอ้มันมันตั้งแต่ตอนตายแล้วผมเห็นน่ะ
เอ็งจะร้องมั่วเพื่อน เอ็งจะร้องมั่วดิ
พี่ดักพี่ดักอยู่คุมเนี่ย มันวิ่งมาปุ๊บมันวิ่งมาแทงเลยอ่ะ
อย่าทำให้เสียบรรยากาศสิที่รัก
เอาใครบอกกูดิ มึงเอาไหมล่ะ
ได้ไหมนิวเพื่อนได้ไหมได้ไหมได้ไหม ไอ้เหี้ยดอกว่าวเพื่อนไอ้เรียบร้อยกูตาย
ไหวไหมล่ะ กูเล่นจิ๊บมากนะ
สว่างจ้าเลยดิใครร้องวะมึงอะฝ่ายมึงอะฝ่ายมึงอะโปไอ้สัตว์ แน่เหลียวมามันรู้น่ะเหลียวมามันรู้น่ะ เนียนดีใช่ไหมทีมมึงเลย
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
มึงอย่าโทษยูเอกูทีมมึงอะ
ว้าว ว้าว
วิกเตอร์อยู่ดีนะ
เดี๋ยวดิ ตอนตอนลงตัวก่อนที่นี่จ้ะ
ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช่าง
สบายเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อนผม
เอาไว้
เอาได้ไหมเอาได้ไหมต่อต่อได้ต่อได้ต่อได้
เฮ้ยมีตัวข้างหลังมีตัวข้างหลัง
เอลตูต่อนิว นิวไปไหน
ไหวไหมนะนายไหวไหม
โอ้ยนิวอยู่นู่นไอ้เหี้ยกูไม่ตายกูไม่ตายกูไม่ตายกูรอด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 
ไม่ไหวนะ บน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  เอ้ยไม่ใช่ตัวตัววัว
กูมีเกิดกูมีเกิด
เอาได้ไหม
ตาย
ตัวลิเตอร์เอ้ยเอาเอาเอาตุกตุกตุกเอาตุกตุก
An ally has been defeated.
มันรู้อ่ะเอาเอาสุดเอาสุดเอาสุด
จบได้ก็ดี
แถวนี้มีสาวๆต้องการความ
จบได้ก็ดี จบได้ไหม
ไม่เกิด
ช่วยเหลือไหมเอ่ย
ไอ้เหี้ยมันไปเกิดว่ะเพื่อน
มันจบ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 
โอเคก็ประมาณนี้นะครับผม แหมช่วงหลังก็ตายเยอะตายเยอะเหลือเกินนะครับผม
เที่ยมันรู้อย่างเลยเมื่อกี้อ่ะวาวครับ
ใช่ไหมหยานลาวใช่ไหม ก็ประมาณนี้นะผมที่ฝากไลค์กดแชร์กด subscribe พี่นะเจอคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายรักทุกคนนะครับผม
อยากจะปั๊มมาก
เกมนะ
ๆอืม ใจกะ เฮ้ยเอาหน่าชอบวงเดียว ที่ว่าต้องดีอ่ะเอาดีอ่ะ